What we're seeing is a deadly heat wave marking officially the hottest
Oh my god ล่าสุดค่ะทุกคนน้องลิซ่านะคะจะมี MV เพลง When I'm With You ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามีความเคลื่อนไหวนะคะ แท็กเพื่อนไทล่าเลย แล้วก็เขียนแคปชั่นไปเลยจะว่า When I'm with you MV coming soon แท็กไทล่าแท็ก Bose แน่นอนค่ะว่า Bose จะเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการซึ่งวันนี้ลูกสาวก็คือมีการจะวางจำหน่ายเปิดขาย Bose นะคะอย่างเป็นทางการและก็ไทล่าก็เป็นพรีเซนเตอร์หนึ่งในนั้นของ Bose ด้วย โอ้ย MV ก็น่าจะยั่วๆบดๆไปเลยค่ะสาว ตอนแรกนึกว่าเป็น AI ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ นี่คือของแท้แน่นอนค่ะ จากคลิปนะคะน้องลิซ่าก็มาด้วยชุดแบบระยิบระยับเลย น่าจะฮอตมากๆ และก็ร้อนสุดนะคะ มีการพัดแล้วก็เผยให้เห็นไทล่าในชุดสีเหลือง costume คือจ้าเต็มค่ะ งานนี้เวอร์ชั่นยั่วๆบดๆนะคะ เอวหวานที่แม่ๆใฝ่ฝันมาแน่นอนเลย และก็นอกจากนี้ค่ะ นอกจากน้องลิซ่ามาลงคลิปนี้นะคะ น้องลิซ่าก็ยังมาลงรูปภาพสตอรี่ค่ะ เป็นรูปภาพนี้นะจ๊ะ พร้อมแปะลิงก์ค่ะ ให้ไปที่ลิงก์สำหรับการจำหน่าย Bose อย่างเป็นทางการนะคะเพื่อนๆอ่ะใครที่จะจัดวันนี้นะคะ จะเปิดวางจำหน่ายเพื่อนๆ วอร์มมือไว้ให้ดีๆค่ะ แล้วก็ไปตำได้เลยเรียกได้ว่า When I'm with you featuring Tyla นะคะ ที่แม่ๆใฝ่ฝันกำลังจะมาแถมรอบนี้ค่ะ X Bose ด้วยเออเลิศไปเลยทั้งขายของทั้งมี MV โซจึงมากๆ อย่างไรก็รอติดตามนะคะ ก่อนอื่นฝากทุกคนไป engage ที่ IG ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ Coming soon ยังไม่ปากวัน ถ้าหากว่าทราบวันจะมาเมาส์มอยเป็นการต่อไปค่ะ
Ever recorded.